โอ้นี่พามาดูมะยมปีนี้ครับ โอ้โห ส่วนหม่อนก็ ไม่ได้ดูแลมันแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรมันมาปีปีนึงนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วล่ะดูดิ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ วันนี้เราจะพามาชมมะกอกฝรั่งยักษ์นะครับ ที่ปลูกในกระถาง สิบห้า นิ้วไว้ นะก็เป็นเวลาน่าจะ แปด เดือนกว่าแล้วล่ะนะสำหรับต้นนี้ ก็ความเป็นไปเป็นมาอย่างไรก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปติดตามชมกันเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ หรือว่าไก่ Wasanadee Home เนาะ channel Wasanadee Home วันนี้นะครับนี่เราจะพามาดูอะไรก็มาดูนี่เลย นะครับ เจ้าต้น มะกอกฝรั่งน้ำยักษ์ นะมะกอกน้ำฝรั่งยักษ์นี่ ซึ่งผมปลูกไว้ในกระถาง นะเดี๋ยวนี้ ก็ มาดูว่าเอ้ยณตอนนี้มันไปยังไงนี่คือติดช่อดอกรอบที่สามนะ รอบแรกอะรอบแรกนี่คือ มันร่วงไปแล้วนะมันร่วงไปแล้ว แล้วทีนี้ อ่าช่อที่สองนี่รอบที่สองนี่ก็ ติดลูกแล้วครับ ช่อหนึ่งตอนนี้ติดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกนี่ นะปลูกในกระถางสิบห้านิ้วนี่หลังจากตามผลมาเนาะก่อนหน้า ก็มาต่อเนื่องเลยอันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาตามดูช่อนี้ฮะว่า มันจะติดผล กี่ลูก นะคือพื้นที่ พื้นที่มันมีน้อย ผมก็เลยจะเน้นไม้กระถางซะส่วนใหญ่นะอันนี้ก็เห็น นี่นะมันจะมีลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ลูก คร่าวๆที่ว่าเป็นตุ่มๆนี่สิบสี่ลูกละสำหรับช่อนี้เดี๋ยวมาตามดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะแล้วก็สามารถติดลูกให้เก็บผลกินได้ไหมนี่คือมะกอกน้ำฝรั่งยักษ์นะอันนี้ตอนมาจากที่สวนครับแล้วนี่ต้นหนึ่งนี่ใบแก่ละ อันนี้ต้นยอนะ ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบกินแกงปลาดุกใส่ใบยอแล้วก็ห่อหมก แล้วอยู่เนี่ยคือ ไอ้ใบยอเนี่ยมันหายาก มันไม่ค่อยมี นานๆจะมีทีผมก็ไม่เข้าใจว่าตลาดมันก็ไม่ค่อยมีนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นโรคหรืออะไรหรือเปล่าตอนแรกใบมันเขียวปัดเลยนะ อันนี้ช่วงฝนตกบ่อยเนี่ย น่าเป็น น่าจะขาดสารอาหารหรือเปล่าหรือยังไง อยู่ตรงนี้แต่ผมไม่ได้เอาออกแดดนะโซนนี้มันจะอยู่ เขาเรียกว่าใต้ซุ้มหม่อนครับ นี่ หม่อนมันก็จะคุมหมด นะแล้วก็จะมีมะยมตอนนี้หน้าฝนใบหนาตุบมากเลย นะโซนนี้ มองออกไปเนี่ยก็ มันไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ นะไม่ค่อยมีที่ อ่ะ ก็เอาภาพมาให้ชมก่อนตามนี้เราก็เดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าไอ้ต้นมะกอกตัวเนี้ย มันจะเก็บผลกินจริงๆจะได้สักกี่ลูก นี่นะฮะหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เจ้า มะกอกฝรั่งน้ำนะ มันไม่รู้มีคำว่าชื่อน้ำตามตูดหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่ามะกอกฝรั่งนะครับคนที่เพาะพันธุ์มะกอกฝรั่งก็จะ ลูกใหญ่แล้ว นะลูกก็ไซส์น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วแล้วครับ สำหรับมะกอกที่ปลูกในกระถาง นี่ ไปดูทางนี้ นี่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  กระถางสิบห้านิ้วนะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูช่อดอก ช่อดอกที่เราเคยนับผลกันไป เห็นไหมเห็นไหมเออเออเนี่ย อันนี้น่าจะเห็นเนาะเนี่ยเนี่ย ผมคงต้องเอามือบังแหละดูแล้วอะ นี่ นะช่อผลอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้ยสามห้าแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด อ่ะเป็นลูกเล็กๆนี่ สิบแปด สิบแปดลูกสิบแปดลูกเดี๋ยวมาติดตามกันว่า มันจะได้กี่ลูกนะสำหรับช่อที่สองที่ออกมาติดติดกันเลย สำหรับมะกอกฝรั่ง นี่ครับนี่ต้นโดยรวมนะความสูงก็สูงแล้วประมาณสักประมาณสี่สิบห้าสิบเซนละก็เดี๋ยวเก็บข้อมูลกันต่อไปครับผมเอาไอ้นี่มา มันเหลือ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้หมูอีกแล้ว ไม่ไม่มีปุ๋ยคอก จริงๆถ้ามีผลเนี่ยต้องใส่ขี้ไก่ครับ นะใส่ขี้ไก่จะดีเดี๋ยวผมต้องไปหาขี้ไก่มาแล้วล่ะโอเคเก็บข้อมูลเท่านี้ก่อนนะครับสิบเอ็ดวันผ่านไปนะครับผม ดูเจ้ายอดอ่าผมโฟกัสก่อน ยอดมะกอกช่อนี้นะ ลูกยังไม่ร่วงนะยังอยู่ครบทุกลูกเลย นะอยู่ครบทุกลูกแล้วก็ เจ้า นี่ มาอยู่ทางนี้ ส่วนช่อแรกลูกใหญ่ละ เป็นก็น่าจะมาไซส์สักนิ้วหน่อยๆนะห้าลูกนี่ ก็โตละ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่า ช่อนี้เนี่ยมันจะลูกใหญ่ไหมแล้วก็จะอยู่ครบหรือเปล่าเนาะ นี่เจ้ามะกอกฝรั่ง นะ คล้ายๆมะกอกน้ำบ้านเราแหละครับเป็นผมว่าเป็นเป็นมะกอกน้ำฝรั่งนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะส่วนใหญ่คนจะเข้าใจผิดว่าเป็นมะกอกน้ำแต่จริงๆคือมันเป็นมะกอกฝรั่งครับ นะสิบเอ็ดวันตามนี้ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะ แต่ว่าไม่หยอดปุ๋ย ขี้หมูไปเพราะว่าผมมีปุ๋ยขี้หมูใส่เพิ่มเข้าไปหน่อยเนื้อละเมื่อสัก สี่ห้าวันก่อน อันนี้ก็ มามาอัปเดตตอนกลางคืนกันเลยเนี่ย มะกอกที่มะกอกที่อยู่ในกระถางนะครับ นี่ส่วนอันนี้ก็ ลูกใหญ่แล้ว ไอ้ที่สิบลูกนะอันนี้เสียดายเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย เดินเตะหลุดไปสองลูก ไม่เป็นไรแต่ต้นมันยังเล็ก อันนี้คือ จะ มาโอ้ยลูกมันเท่ากันเลย จะมาเด็ดเอาไป จิ้มพริกเกลือหน่อย อ๋อ ไอ้เลว หนึ่งลูกจะไปลองดูว่ามันโอเคไหมนะฮะ มะกอกฝรั่ง เดี๋ยวเอาไปกินดีกว่า ดีพี่พี่เขามาหาเดี๋ยวจะเอาลองเอาไปกิน เตรียมมีดไว้แล้วเนี่ยนี่ ส่วนมะกอกฝรั่งของเราก็ที่อยู่ในกระถางนะครับนี่ ลูกจากสิบแปดลูกก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลูก นะอยู่สิบลูกแล้วก็ส่วนที่เป็น ลูกใหญ่ก็ ห้าลูกก็นะยังอยู่ห้าลูก ลูกใหญ่แล้ว นะ ดู เออ อืมอืม ต้นก็ ในกระถางสิบห้านิ้วครับผม อยู่คู่กับต้นยอ โอ้เมื่อกี้เนี่ย ไปถูกลูกมัน นะสำหรับมะกอกฝรั่งยักษ์ ปลูกในกระถางนี่ไอ้ลูกเล็กๆนะก็โตแล้วไม่ได้ถ่ายตั้งนาน ดูดิ เหลืออยู่จากยี่สิบกว่าลูกก็ เหลืออยู่กี่ลูกกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูก เจ็ดลูกก็เหลือเฟือแล้วกระถางแค่นี้เองเนี่ย เราจะลองชิม อืม แก่แล้วว่ามันสามเดือนกว่าแล้วลูกอ่ะ มันจะสุกแล้วน่ะ อืม อ๋อได้ ไปกันไหมเนี่ย อืม เปรี้ยว โอ้อันนี้เปรี้ยวไม่มีความหวานเลย แต่ต้นที่บ้านผมมันจะมีติดหวานนิดๆ แต่เพราะยังไม่ไม่สมบูรณ์ด้วยครับ เพราะว่าปลูกในกระถาง ตรงนี้หลังสิบห้านิ้ว ต้นใหญ่ ผมก็จะเน้นปลูกไม้ผลกระถาง ไว้ทานนะครับเพราะว่าเป็นคนชอบทานผลไม้ นะก็จะประมาณนี้ เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนี่ มะกอกฝรั่งยักษ์ ปลูกในกระถางสิบห้านิ้ว หน้าตาก็จะเป็นชิ้นนี้แหละ เดี๋ยว ผมมีภาพ ต้นที่ อายุประมาณสามปีกว่าๆแล้วล่ะนะ มีภาพมาอวดเพื่อนๆด้วยว่าถ้าต้นมันใหญ่แล้วเนี่ยลูกมันจะดกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว ไปติดตามดูกันเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็คือ ปลูกไว้ในกระถางครับเนี่ย แบ็คกราวด์ผมก็จะเลอะๆหน่อยนะช่วงนี้ถ้าแบบ ไม่มีเวลาเลยอะช่วงเนี้ย นี่ก็จะลองปล่อยไว้ เจ็ดลูกจากยี่สิบลูกพวงนี้จากยี่สิบลูกเหลืออยู่เท่านี้แหละฮะแต่ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะว่า เราปลูกในกระถางเนาะไอ้นี่ก็ติดลูกน่าจะสามเดือนกว่ามันจะสุกแล้วเนี่ย น่าจะเกือบสุกแล้วเอาง่ายๆว่าลืมเลยไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่ นะฮะดินที่ปลูกก็ จะเป็นดินที่ผมใช้สำหรับปลูกมะเดื่อนะเป็นดินถุงผสมสับมะพร้าวสับแล้วก็ ผสม ปุ๋ยขี้หมูขี้วัวนะปลูกใส่กระถางสิบห้านิ้ว นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละลูกที่ได้มา ก็ไม่คิดอะไรมากครับ ปลูกไว้ทานเล่นๆนะพื้นที่เราน้อยเราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ นะสำหรับต้นอายุแปดเดือน ปลูกไว้ในร่มด้วยนะไม่ค่อยโดนแดดเนี่ยเดี๋ยวดูบน ข้างบนก็จะเป็นนู่นหรอโอ้โหพวกต้นหม่อนอะไรใบหนาตึบติดต้นมะยม เนี่ย อันนี้คือหม่อนมันใบร่วงแล้วนะ ช่วงเข้าฤดูหนาว มันใบร่วงแล้วก็ มันออกผลละ เนี่ยฮะคือตัวหม่อนมันออกผลแล้ว ใบไม่ค่อยมีแล้วก็โดนแดดมาหน่อยก็ลูกมันก็โตหน่อย ไอ้ที่ลูกโตนี่หมายถึงเจ้า มะกอกฝรั่งยักษ์นะ ส่วนหม่อนก็ ไม่ได้ดูแลมันแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรมันมาปีปีนึงนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วล่ะดูดิ คือตอนนี้สูงท่วมบ้านแล้วอะ สูงเท่าหลังคา เท่ากับหลังคาบ้านแล้วสูงมาก แล้วปีนี้มันก็เริ่มติดลูก เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เอ๊ะคลิปนี้นี่มันเป็นคลิปหม่อนหรือคลิปมะกอกน้ำเนี่ย ปีกว่าไม่ได้ทำอะไรมันอะแต่ว่ามันออกเพราะอะไรเพราะว่ากิ่งมันย้อย เนี่ย ก็คือกิ่งมันโค้งลงหลังคาแล้วแล้วผมให้ดูเนี่ย คือกิ่งมันยาวมาก นะ กิ่งมันยาวมากแล้วก็มันมันโค้งลงมาเองแล้วอะ คือมันเหมือนกับการโน้มกิ่งอะครับมันก็เลยออกลูกดูกิ่งเนี่ยนะสูงท่วมหลังคาผมแล้วอะ สิบเมตรอะ อ่ะน่าจะมีสิบเมตรอะยาวมากใหญ่มาก แล้วมันก็ ออกผล นี่ นี่ มันมีการห้อยกิ่งไง ก็ปิดผลแล้ว นะอ่ะสรุปอันนี้คลิปอะไรวะ นี่คลิปมะกอกฝรั่งอ่ะเดี๋ยวให้หม่อนแค่นี้เดี๋ยวหม่อนตัวนี้ค่อยทำคลิปแยกทีหลังแล้วกันเนาะ โอ้นี่พามาดูมะยมปีนี้ครับโอ้โห เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงปีนี้มะยมดกมาก นี่เก็บทานไปหลายรุ่นแล้วเนี่ย โอ้ปีนี้ดกจริงมะยม แล้วก็เปรี้ยวปาก อ๋อนั่นต้นฝั่งนู้น ดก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 